ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ The Choice Thailand
เลือกได้ให้เดทค่ะ
ท่าเขานี่แบบว่าสุดยอดจริงๆนะ
ใช่กลัวหัวหงายมาก
เออนั่นน่ะสิเดี๋ยวผมจะเรียกสาวของแต่ละทีมออกมาทีละคนในขณะที่อีกคนหนึ่งรออยู่ด้านหลังใส่หูฟังอยู่
อืม
ไม่ได้ยินอะไรทั้งสิ้นคนที่ออกมาครับผมจะถามคำถามที่คุณได้ฝากเอาไว้กับผมเรียบร้อยแล้วเราจะให้เวลานะครับสาวคนนั้น ตอบ
ค่ะ
ตอบเสร็จเราจะให้คุณหมุนกลับไปคิด สักแป๊บหนึ่ง
แป๊บเดียวเอง
และคุณก็หันกลับมาพร้อมเดินขึ้นมาเลือกสาวของคุณ ไปได้เลยผมพูดเลยครับอ่ะพร้อมนะครับผมทีมเติ้ลมาก่อนแล้วครับน้องเก๋และแฟรนซี่ครับผมขอเชิญน้องเก๋ก่อนครับ
เออ คุณเก๋ค่ะ เชิญค่ะ
คุณเก๋ครับคุณเติ้ลเขามีคำถามฝากมาถามครับว่า
ค่ะ
พอคบกันเป็นอ่าเป็นแฟนกันเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
แล้วคุณกับเขาอยากที่จะมีลูก
โอ้ต้องเป็นภรรยาแล้วล่ะ
ด้วยกัน อ่าก็ต้องเป็นภรรยาแล้วล่ะ
อืม
ก่อนนอน คุณจะพูด พูดแทนเขานะ
อืม
ก่อนนอนคุณจะพูดกับผมว่าอะไรครับ
อืมแต่พูดแทนเขา
พูดแทนเขาเอ่อแต่ก่อนนอนคุณจะพูดกับผมว่าอะไรครับ
พูดแทนเขาไม่ต้องทำหน้ากุ้มกิ่มพูดแทนเขา อ่าหน้ากุ้มกิ่มด้วย
งั้นให้พี่เติ้ลลุกมาเลยไม่ได้เหรอคะ
ไม่มองเนี่ยส่งกระแส
อ๋อโอเคได
อ่าส่งกระแสส่งก้
จิตระยะไกลไป
ระแส
มันต้องสัมผัสไงคะถึงจะรู้ว่าเก๋อบอุ่นแค่ไหน
อ๋อ
หมายถึง
อ่ะ
ต้องให้เขาไปเหรอครับ
ต้องลอง
อนุโลมมา
เอาได้ด้วยเหรอ
<laughs> ไม่มีมั้งคำว่าเปลืองตัว
อ่า
เออลองสถานการณ์สมมุติคิดซะว่าเล่นละคร
อ่า
ดูเตี้ยไปเลยอะผมอะ
<laughs> อ่ะ
ไม่
อ่า
สมมตินอนด้วยกันนอนด้วยกันเอออยู่ด้วย
ค่ะ มันแค่ส้นสูง
อ๋อ
กัน
อ่าฮะ
อืม
รัก
พี่เติ้ลคะ
อืม
น้องเก๋รักพี่เติ้ลนะคะ
อืม
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ
แล้วไงต่อคะ
แล้วไงต่อแล้วไงต่อ แล้วไงต่อเดี๋ยวเดี๋ยวไปโรงแรมไป
ไม่ ถึงจุดนี้ไม่ต้องพูดอะไรกันแล้วนะคะ
เออก็หลับไปนะทีนี้
อ๋อ
โอเค
ไอ้
โอ
นะคะ
นี่ก็แล้วไงต่อแล้วไง
เคโอเค
อ่า
ต่อ
ค่ะ
ครับ
ต้องเลือกเขาก่อนจะได้รู้ว่ายังไงต่อ
อ่า โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่าขอบคุณน้องเก๋มากเดี๋ยวประจำตัวที่ตรงนี้ก่อนเลย
ขอบคุณค่ะเชิญฝั่งนี้ก่อนอ่า
อ้าวน้องแฟนซี่มาเชิญครับ
เชิญค่ะ
สวัสดี <coughs> สวัสดีอีกครั้งนะครับน้องแฟนซี่
ค่ะคุณจะพูดว่าอะไร
ก่อนนอน
ก่อนนอนกับเขา
อืม
พร้อมนะคะอย่าอะไร
เนี่ย
เดี๋ยวเขายังไม่ได้ขอ
เขายังไม่ได้บอกเลยว่าจะสัมผัสหรือเปล่า
เอ้าไม่เท่าไม่เท่าเทียมกันเหรอ
เขายังไม่ได้ให้
มาเลยก็ได้ค่ะมาเลยก็ได้ค่ะ
มาเลยก็ได้ค่ะมาเลยก็ได้ค่ะ
มามาแล้วมาแล้วไหนๆก็มาแล้วดูสิ
อ่าปาซี่บอกมาก็ได้ค่ะ
อ่า
ไอ้นี่ก็ไม่ได้ห่วงตัวเลย้เลยนะ
มาก็ได ไม่ได้อยากหรอกค่ะมาก็ได้ค่ะ
อ่า ครับ
มาก็ได้
โอเค
โอเค
แล้วไงต่อ
ยัง ยังไม่ได้เริ่มเลย
เอาแล้ว
ก็สมมติว่าตอนนี้เราก็อยู่บนเตียงแล้วกันนะคะ
ค่ะ
ปานเป็นคนที่ชอบโดนกอดมาก
ได้ค่ะ
ใช่ก็ อันดับแรกก่อนนอนปานก็ต้องขอว่ากอดเขาหน่อยได้ไหม
นี่
เออ
ตัวเองอาบน้ำยังอ่ะ
อาบแล้ว
อ๋อโอเคเตง
หืม
เตงอยากมีลูกกับเขาเปล่า
แล้วแต่บางวัน
เขาคิดว่าเรามาถึงจุดที่มันโอเคแล้วอะมันพร้อมทุกอย่างที่ว่าเรา
อืม ถึงจุดแล้ว
ใช่
ถึงจุดแล้ว
ปานพร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
ปานพร้อมแล้ว แต่พี่ตดจะแตกนะ พี่ลุ้น
ถ้าเกิดว่า พี่เติ้ลโอเคปานโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
อ้าว อ้าวกลับไปเลย
พี่ต้นอากลับไปกลับไป
กลับไปเดี๋ยวให้เวลาคิด เอาประจำที่เลยน้องเอ้ย
เป๋เลย
โอ้โห อ่ะ สองสาวสองสไตล์คุณเติ้ลผมจะให้เวลาคิดพร้อมนะครับ เริ่มครับ
โอ้โหแป๊บเดียวมาก
ถ้าพร้อมคุณก็เดินขึ้นมาเลือกเดทของคุณคืนนี้ได้เลยครับ The Choice ครับ
ไงอ่ะ เรื่องไม่ถูกอ่ะ
อ้าว และวันนี้นะ The Choice ของเราได้เลือกเดทให้กับตัวเองคือคุณเก๋ครับ
เย
อ่าขอ้บคุณน้องแฟนซี่มากนะครับผมเชิญค่ะ
ฟันซีค่ะ
มีอะไรอยากจะฝากบอกพี่เติ้ลไหมคะว่าพี่เติ้ลพลาดมากจริงๆนะไม่เลือกเราอ่ะ
ค่ะก็อยากบอกพี่เติ้ลว่าพลาดมากเพราะว่าปานยังมีที่เด็ด การทำอาหารเยอะมากแล้วไม่ใช่แค่การทำอาหารปานก็เป็นคนที่ชอบดูแลใจใส่ดีมากบอกเลยว่าพลาดมากเลยค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะครับหนึ่งคู่แสดงความยินดีให้กับคุณเติ้ลด้วยนะครับ ต่อไป
คุณฟอย
ตามผมแล้ว
ตาคุณแล้ว
ใช่แล้วในทีมของฟลอยด์นะครับสาวที่ตรงสเปคของเขาที่อยู่นะสองคนตอนนี้คือน้องสาลีและน้องชนลีขอเชิญน้องสาลีก่อนครับ
เชิญค่ะ
สวัสดีครับพลอยเขาฝากคำถามมาให้พี่ถามเราว่า เขาเนี่ยเป็นคนที่ฟิตมาก
อืม
เน้นออกกำลังกายแต่ถ้าวันหนึ่งคบกันไปแล้วเนี่ย วันเวลามันก็ผ่านไป
ถูกต้อง
อายุมันก็ต้องมากขึ้น
ล่วงเลย
แล้วถ้าวันนั้นเนี่ยความฟิตของเขาเนี่ยนะฮะมันหมดไปแล้ว
มันไม่ฟิตแล้ว
อ่าคุณจะทำยังไงให้เขาได้กลับมาฟิตได้เหมือนเดิม
เออ
ค่ะในฐานะที่แบบว่าพี่ฟอยใช่ไหมคะเป็นคนที่แบบว่าชอบออกกำลังกายแล้วก็ชอบความฟิตอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะด้วยส่วนตัวแล้วเนี่ยเป็นคนที่ใส่ใจแฟนค่ะก็จะคอยดูแลเขาก็คือจะพากันไปออกกำลังกายด้วยกันค่ะไม่ให้พี่ฟอยเหงาก็
ฟิต ค่ะ
อืม
จะผลัดกันดูว่าเออส่วนนี้พี่ฟอยฟิตไหมแข็งไหมอาจจะเป็นกล้ามเนื้อหน้าท้องแข็งไหมโอเคใช้ได้แล้ว
อ๋อ แข็งไหม
เออ
อ่า
อ่า
แล้วก็อุปกรณ์ที่เตรียมไปนั่นคือแส้นั่นเองนะคะถ้าพี่ฟอยทำไม่ดีก็เอาแส้ฟาด
อ๋อ อ๋
เอะอะ
ดีมากเลยอ่ะ
อ
เอะอะกรีดเอะอะกรีด
เขาบอกว่าเขามีสำนวนไทยด้วยนะคะรักวัวให้ผูกรักฟอยให้ตีค่ะ
เอาสิจะเป็น Fifty Shades of Freud หรือเปล่าไม่รู้อ้าวเชิญน้องสาลีค่ะขอบคุณครับ
เออ เชิญค่ะ
เชิญน้องชลลีครับ
เชิญค่ะ เอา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 ได้ไหมคะได้ไหมคะ
ติด
แหมเดินมานี่ก็ช่วยกทมกวาดพื้นตลอดเลยคะเนี่ยเราเนี่ย คุณชนลีคะถ้าเขาไม่ฟิตอีกต่อไปแล้วคุณจะมีวิธีใดที่จะทำให้เขากลับมาฟิตปึงปังเหมือนเดิมคะ
ค่ะ ค่ะจริงๆแล้วฉันเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายเหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นต่อยมวยหรือเข้าฟิตเนสเล่นเวททุกอย่างเลย
ต่อยมวย
ต่อยมวยด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
ว้าว
เฮ้ยผมว่าคุณเนี่ยเลือกคนมาถูกแล้วล่ะคน คนหนึ่งก็แซ่
แล้วขำอะไรนักหนาเหมือนรู้ความจริงอะไร
อารมณ์ อารมณ์รู้ ดูหน้าแต่ยังไม่ถึงใจจริงๆอ่ะต่อครับ
อีกคนหนึ่งมีแซ่อีกคนหนึ่งต่อยมวย
เออเอาสิ
ค่ะก็เวลาที่
คนในคนจีนนะ
ที่พี่ฟอยไม่ฟิตนะคะก็จะลากเข้าฟิตเนสค่ะก็จะไปเล่นด้วยกันคือทุกอย่างมันก็ต้องทำออกมาจากใจนะคะพี่ฟอยจะเล่นท่าไหนหนูก็พร้อมไปท่านั้นเราจะฟิตไปพร้อมๆกันค่ะ
อ่า แล้วถ้าเกิดขี้เกียจขึ้นมา
เตะเลยค่ะ ไม่
ตามนั้นเอาขอบคุณน้องชลี
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับเอาประจำที่เลย
เชิญค่ะ
อ่ะพร้อมนะเริ่มครับ
พร้อมนะคะ เอาแล้วไง
ใครดีนะ ใครดีวะ เอ๊ะจะเลือกใครดีนะ เอ๊ะเลือกใครดีวะ
มาเลยครับ
เอ้ย
ไม่ถึงตัวสักทีอ่ะ
ขอโทษจริงๆนะสาลี ผมขออนุญาตครับผม คนนี้ครับผม
นี่
อ่า เชิญครับครับผมฟรอยแอนชลี
เชิญค่ะ ชนล
ี
โทษทีนะ
อ่า
เบอร์เดิมเบอร์เดิม
เขาไปด้วยเขาไปด้วยแล้วเขาไปด้วยแล้วไป
เลือกคนนั้นแล้ว
อ้าวขอบคุณน้องสาลี
เสียดายทั้งสอง
เชิญ
ครับขอบคุณ
คนเลยอะ
ค่ะคุณสาลีเชิญค่ะ
มากครับ
นางแบบสาวสวยของเราเป็นยังไงบ้างทำไมเราคิดว่าเราพลาดตรงไหนอะเมื่อกี้
คิดว่าคือ เขาน่าจะมีคนที่แบบว่าเขาโอเคอยู่แล้ว
อ๋ออาจจะมีเรื่องไว้อยู่แล้วหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเนาะอ่ะมีอะไรอยากจะฝากถึงพี่ฟลอยหน่อยไหมคะ
อ่า ใช่
ก็อยากจะฝากถึงพี่ฟลอยว่าให้ฟังเพลงคำยินดีค่ะ
พักกันสักครู่ช่วงหน้าเรามาลุ้นกันต่อครับ ว่าคุณชินและคุณพล่ากุ้งจะเลือกสาวคนไหนไปออกเดทสักครู่ครับ